ใครที่กำลังมองหาห้องสมุดเข้าฟรี หรือมานั่งทำงานที่เงียบๆเพื่อหนีความวุ่นวาย เราขอแนะนำห้องสมุดประชาชน ตั้งอยู่ที่ สกรระดับอำเภอพิบูลรักษ์ ความรู้สึกแรกที่เข้ามาบอกเลยว่าเงียบสงบมาก อากาศก็เย็นสบาย รับรองเลยว่ามีสมาธิในการอ่านหนังสือแน่นอน กลุ่มเป้าหมาย นักเรียน นักศึกษา และประชาชน ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง เป็นสถานที่ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม สอง เป็นสถานที่ที่ผู้ใช้บริการจะเลือกอ่านหนังสือได้ตามความสนใจ สาม ช่วยให้ผู้ใช้บริการเป็นคนทันสมัยอยู่ตลอดเวลา สี่ ช่วยให้ผู้ใช้บริการรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห้า ช่วยให้ผู้ใช้บริการมีนิสัยรักการอ่าน หก ฝึกให้ผู้ใช้บริการรู้จักรับผิดชอบในสาธารณสมบัติ และมีห้องน้ำแยกชายหญิง ห้องน้ำสะอาด พร้อมเข้า และมีโซนหนังสือให้เลือกอ่านอย่างมากมาย มีทั้งพวกโซนนิยาย และหนังสือวรรณคดี หรือจะเป็นพืชพันธุ์เกษตรก็มีค่ะ ใครที่อยากใช้ห้องสมุดฟรี และฟรี ไวไฟ สามารถเข้ามาใช้ที่ห้องสมุดประชาชน สกรระดับอำเภอได้นะคะ